มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อทุกคนท้องฟ้านี่ก็ครึ้มเป็นปกติของสกอตแลนด์เนาะจ้ะเนาะมื้อวานนะคะฝนก็ตกแฮงแฮงมื้อนี้นะคะฝนก็ปรอยๆค่ะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะพาคุณชายมาเดินออกกำลังกายค่ะพาผู้ชายมาเดินออกกำลังกายสูเขาบอกว่าถ้าเฮาสิร่างกายแข็งแรงนะเฮาต้องไปเดินออกกำลังกายกับคนที่รู้ใจ <laughs> โว้ย หมวดเจ้าอย่าเด้อหมวดเจ้าอย่าพึ่งทักข่อยมานะนี่คือคนที่รู้ใจแล้วใช่ไหมแม่นแล้วแม่นแล้วนะคะถ้าสิเอิ้นกะหมดข่อยก็รุ่นโซทิมล่ะพ่อแม่พี่น้องข่อยเว้าอีหลีเนาะจ้ะมาเด้อช่วงนี้นะคะประมาณ2อาทิตย์แล้วนะน้ำนะคะเยอะมากนะปกติบริเวณนี้น้ำมันจะบ่ค่อยเยอะปานใดนะมาช่วงนี้น้ำเยอะเพราะว่าฝนตก2อาทิตย์แล้วนะทั้งลมทั้งฝนล่ะค่ะทุกคนค่ะเอาซะเต็มสตรีมเลยนะคะบรรยากาศนะคะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะในช่วง winter season นะคะหรือเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะในภาษาไทยฝนตกแฮงหลายนะคะจนดินมันสไลด์ลงมานะคะต้นไม้นี่ก็ล้มระเนระนาดเนาะหม่องที่ออมสินเนี่ยเคยเดินไปนะคะไปเดินออกกำลังกายนะก็คือไปเดินบ่ได้นะคะเพราะดินมันสไลด์เนาะก็ต้องข้ามนะคะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะคะเพื่อที่จะเดินไปเนาะจ้ะบริเวณนี้นะคะส่วนมากนะออมสินนะคะจะมาเดินในช่วง Autumn Season และกับ Winter Season นะแต่ว่าช่วง Autumn Season นี่คือจะสวยมากทุกคนแล้วมันจะมีดอกมันจะเป็นใบไม้แม่นบ่สลับสีกันจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีส้มจังซี่นะมันก็จะสวยแล้วก็ถ้าเป็น Winter Season หรือช่วงหน้าหนาวแม่นบ่ถ้าเป็นช่วงหิมะตกนะมันก็จะงามไปอีกแบบนึงแต่ว่ามื้อนี้นะคะมานี่หิมะบ่ตกนะคะฝนตกปรอยๆค่ะทุกคนค่ะนี่แหละที่ออมสินบอกว่าต้องข้ามสะพานนะคะไปอีกฝั่งนึงนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าดินมันสไลด์เนาะจ้าเนาะบรรยากาศนะคะก็ถ่ายมาทุกคนได้เบิ่งนะว่าอยู่สกอตแลนด์นะคะหม่องที่เขาเจ้าเขาเดินนะคะออกกำลังกายหรือพาหมาไปเดินนะคะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนบรรยากาศก็ชิลๆนะคะหมวเจ้าก็สิถามออมสินว่าทำไมออมสินคือบ่มาช่วงซัมเมอร์แม่นบ่เพราะว่าช่วงซัมเมอร์นะคะออมสินจะชอบไป ไปหยังนะไปกางเต็นท์นะทุกคนไปแคมปิ้งจังซี่นะแล้วก็ไปหาเก็บเห็ดหม่องอื่นนะคะเพราะว่าบริเวณนี้คิดว่าบ่มีเห็ดนะก็เลยบ่ค่อยได้มาเพราะว่าขนาดมาย่างมานี่ออมสินก็บ่ทันได้เห็นเห็ด เกิดจากดอกเนี้ยเกิดนำดินนะส่วนมากออมสินจะเห็นเห็ดที่มันเกิดนำขอนไม้จังซี้ซึ่งมันกินไม่ได้นะก็เลยบ่ได้คิดว่าบริเวณนี้เขาจะมีเห็ดนะคะในช่วงฤดูร้อนนะออมสินชอบมาเดินเล่นนะเพราะว่ามันได้บรรยากาศดีมันได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์เนาะค่ะห่างไกลจากตัวเมืองนะออกจากดันดีมานี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก15นาทีหรือ20นาทีได้นะหลักๆนะคะถ้าพาตามหมูมาเดินนะออมสินจะใช้เวลาอยู่ประมาณ30นาทีอัพนะเพื่อให้การเดินนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะให้นางได้ออกกำลังกายแน่นะนี่ล่ะวิถีชีวิตนะคะในแต่ละอาทิตย์ที่ออมสินเคยบอกทุกคนว่าต่อไปนี้นะคะทุกอาทิตย์อย่างก็จะมีการเดินถ้าบ่เดินอยู่นี่ก็จะไปเดินไกลๆในตัวเมืองนะคะพานางเดินออกกำลังกายแต่อยู่หม่องนี้นะคะบรรยากาศมันได้อีหลีทุกคนมันแบบเฮ้ยมัน เว้าง่ายๆ คือมันแบบว่าฟื้นฟูจิตใจเฮานะ พรุ่งนี้นะคะ ออมสินก็ไปเฮ็ดงานตามปกตินะคะ ลุยงานต่อไปค่ะ ส่วนตาหมูนะคะ นางหยุดเด้อจ้ะ นางบ่ได้ไปเฮ็ด